เกิดอะไรขึ้น เราสามารถปิดการขายได้นะคะ2 วัน 4 ล้านบาท จากการขายไอเซรั่มค่ะทุกคนเห็นไหมว่ายอดขายนี่แค่เฉพาะทีมของครูหมอมีส้มโอนะ และ ทีมอื่นๆอีกอะ แน่นอนที่สุดมันคุ้มมากๆนะคะ แล้วก็ใช้ดีมากๆ นวัตกรรมนาโนนะคะนาโนไลโปโซม แล้วก็ทำให้ตัวไฮยาของเรามีถึง 5 นะคะ 5 อนุภาคโมเลกุล และที่สำคัญ 5 อนุภาคโมเลกุลนั้นเขาก็จะเสริมฤทธิ์กันนะ และยังใส่ไฮยาลงไปในนี้มากถึง 5% มากที่สุดในท้องตลาดนะคะ ก็ทำให้เนาะ และมีไลโปโซมมาห่อหุ้มตัวไฮยาด้วยใช่ไหมคะ เวลาที่เขาซึมเข้าสู่ผิวนะคะ เขาก็จะคงความชุ่มชื้นยาวนานถึง 12 ชั่วโมงค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราทาเซรั่มเนาะไอเซรั่มตั้งแต่ตอนเช้า ทาตอนเช้า ชุ่มชื้นถึงเย็น ทาตอนเย็นชุ่มชื้นถึงเช้า แล้วหน้าจะไม่เด้งใสยังไงใช่ไหมคะ เด้งใสกันทุกคนที่ได้ใช้นะคะ และก็ซึมซาบเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ เห็นผลลัพธ์เร็ว เพราะว่าตัวไฮยาจริงๆตัวไฮยาเขาทำหน้าที่นะคะ เวลาเขาซึมลงไปในชั้นผิวลึกๆนะคะ เขาจะทำหน้าที่ไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ชั้นผิว เพราะฉะนั้นเขาจึงมีคุณสมบัติที่ทำให้ ผิวอิ่มน้ำเด้งฟูนะคะ เพราะว่าเขาสร้างคอลลาเจนชั้นในผิวไง พอผิวอิ่มน้ำเด้งฟูนะ หน้าก็จะใสราวกับกระจก จึงได้ชื่อว่าเซรั่มหน้ากระจกนั่นเองนะคะ นี่เลย ใครยังไม่มีไว้ในครอบครองต้องจัดหานะคะ และง่ายมากๆเลยสำหรับใครที่อยากเริ่มต้นเนาะ แค่เรานะคะ แค่เรา สั่งเซรั่มนะคะไอเซรั่ม4 ขวดนะคะ เราได้รับสิทธิ์แล้วนะ ได้รับสิทธิ์เป็นตัวแทนไม่ต้องสต็อกสินค้าเลยนะคะ บริษัทจัดส่งให้นะคะ บริษัทไม่ต้องแพ็คของ เราไม่ต้องแพ็คของไม่ต้องส่งของ บริษัทจัดส่งให้แต่เราได้กำไร เอาไหมคะ แค่4 ขวดแล้วก็เอาไปใช้เพื่อทำให้หน้าของเราเปลี่ยนแปลงนะคะ และหน้าของเราเราเดินไปไหนใครเห็นอะไรก่อน เห็นหน้าก่อนอยู่แล้วใช่ไหมคะ เวลาหน้าของคุณเปลี่ยน คนจะทักคุณเองและคุณก็จะขายเซรั่มได้เองนะคะ และเซรั่มของเราราคาแค่690นะคะ4 ขวดก็ 2,000 กว่าบาทเอง สามารถได้ธุรกิจละเป็นขายปลีกนะ เป็นขายปลีก แต่ถ้าอยากเนาะ พูดถึงว่าถ้าเราอยากเริ่มนะ เพราะว่าขายปลีกนี้จะไม่สามารถรับสมัครทีมได้นะ แต่ถ้าเราอยากเริ่มเนาะ ที่แบบเฮ้ยขนาดกลางๆ ที่แบบเราได้ต้นทุนถูกลงไปอีกนะคะ แล้วก็สามารถรับสมัครตัวแทนได้ สั่งไอเซรั่มแค่1ลังเท่านั้นค่ะ40 ขวดนะคะ ได้สิทธิ์เป็นค้าส่งขนาดกลางรับตัวแทนได้เลยนะคะ และก็ได้เว็บไซต์แยก และสามารถได้เว็บไซต์แยกของสินค้าทุกตัวเลยนะ ที่เรามีตอนนี้เรามี 12 ตัวนะคะ เราจะได้เว็บไซต์แยกนั้นเวลาใครสนใจตัวไหนส่งให้ได้เลย เป็นชื่อของเรานะคะ แต่ถ้าเมื่อกี้ distributor นะคะ เขาจะได้เป็นเว็บไซต์รวมค่ะ ยังไม่มีเว็บไซต์แยกนะคะ แต่แล้วก็ distributor ก็ไม่สามารถสมัครตัวแทนได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ยอดขายคือยอดรายได้ทั้งหมดก็จะมาจากตัวของเขาคนเดียวใช่ไหมคะตัว distributor คนเดียวแต่ถ้าพอเราเริ่มสามารถรับตัวแทนย่อยตัวแทนค้าส่งขนาดกลางตัวแทนรายใหญ่เราก็จะมีร้านสาขาใช่ไหมคะเรามีร้านสาขาหลายๆร้านขึ้นเราก็จะมียอดขายมากขึ้นใช่ไหมคะแต่ละคนและยอดขายของแต่ละคนยังจะมีส่วนหนึ่งที่เราจะได้ rate ส่วนต่าง คืออะไร rate ส่วนต่างเวลาเราซื้อมา40 ขวดใช่ไหมแต่ตัวแทนเราขายทีละขวดใช่ไหมคะตัวแทนขายสมมติตัวแทนขายไปอ่ะเขาขายไป50 ขวดอ่ะสมมตินะสมมติเขาขายได้เอา30แล้วกันโอเคนะเอา30 ขวดนะคะแล้วก็เรา ตัวเราขายเก่งเพราะเราใช้แล้วเนาะมีเห็นหน้ามีเห็นหน้าก็จะสามารถ เรา100 ขวดเนาะต้นทุนเราจะถูกกว่าอาจจะต่างกันอยู่ประมาณนะอาจจะต่างกันอยู่ประมาณอันนี้มีสมมุติให้นะเพราะจริงๆเรามีเรทให้นะคะก็คือ จากเดิมอันนี้690เราได้ต้นทุน590เราได้กำไร100แล้วนะและยังมียอดรวมที่รวมขายทั้งเดือนนะคะจากยอดของทีมเราด้วยและตัวเราด้วยมารวมกันทั้งหมดนะอาจจะเป็นอันนี้สมมติแค่1คนก่อนนะก็คือ100ขวดเนาะมีของทีม30ของเรา70และยอดเขาเรียกว่าเรทของราคาที่70อะ30กับ70ย่อมไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะแต่100ก็เหมือนกันใช่ไหมคะเขาอาจจะได้30ขวดก็ยังคงได้เรท590อยู่นะคะ แต่ถ้าเป็นเราอาจจะเหลืออยู่580ต่างกันเท่าไหร่คะ10 บาทแล้วใช่ไหมคะ10 บาทนี่แหละเขาจะเอามาคูณกับ จำนวนทั้งหมดคือ100นะคะ100ให้เราเพิ่มเป็นกำไรเรทส่วนต่างค่ะและ